เครื่องประดับดินปั้นจากเปลือกหอยแครง การทำเครื่องประดับดินปั้นจากเปลือกหอยแครงมีวัสดุอุปกรณ์และขั้นตอนในการทำดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นเตรียมดินเปลือกหอยแครง โดยเริ่มจากนำเปลือกหอยแครงไปล้างทำความสะอาดแล้วตากให้แห้ง จากนั้นนำเปลือกหอยแครงมาเผาไฟโดยใช้เวลาในการเผาประมาณ 3 ชั่วโมง จากนั้นนำเปลือกหอยแครงที่ได้จากการเผาไปบดให้ละเอียด และล่อนเอาแต่ผง 2. ขั้นตอนการผสมดินปั้นจากเปลือกหอยแครงมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ 1. นำส่วนผสมผงเปลือกหอยแครงที่ได้จากการบดละเอียด แป้งข้าวโพด กาวลาเท็กซ์ และสบู่ จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดนวดคลุกเคล้าด้วยกันจนเป็นเนื้อเดียวกัน ในขณะนวดผู้นวดควรทาเบบี้ออยล์เพื่อไม่ให้ดินปั้นติดฝ่ามือ 2. เมื่อส่วนผสมคลุกเคล้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วให้ห่อด้วยฟิล์มห่ออาหาร ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนการปั้นเครื่องประดับ ในการปั้นเครื่องประดับมีวัสดุและอุปกรณ์ในการปั้นดังนี้ 1. นำสีน้ำมันสีขาวผสมลงในดินปั้นจากเปลือกหอยแครง จากนั้นนวดคลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกัน 2. นำดินปั้นจากเปลือกหอยแครงที่ได้ไปรีดให้เป็นแผ่นบางๆ ขนาดตามความต้องการ ลายกลีบดอกดาวกระจาย 3. นำพิมพ์ลายกลีบดอกดาวกระจาย มากดลงบนแผ่นดินปั้นจากเปลือกหอยแครง จากนั้นลอกดินส่วนที่เกินออก 4. เตรียมเกสรโดยการนำลวดเครื่องประดับมาต่อบริเวณของก้านเกสรเพชร และนำดินปั้นจากเปลือกหอยแครงหุ้มตรงบริเวณโคนเกสรเพชร 5. นำเหล็กแหลมมาบดกดดินปั้นเพื่อให้ได้กลีบดอกที่งุ้มเกิดความสวยงามและลวดลายที่ต้องการ 6. ทากาวบริเวณโคนกลีบของก้านเกสรแล้วติดกลีบดอกไม้ชั้นที่ 1 จำนวน 5 กลีบ จากนั้นติดชั้นที่ 2 และ 3 ตามลำดับ โดยในการติดกลีบดอกให้สับหว่างระหว่างกลีบ เพื่อให้เกิดความสวยงามและมีมิติมากยิ่งขึ้น เมื่อได้ดอกไม้ครบตามจำนวนให้พักไว้ ลายกลีบดอกไฮเดรนเยีย 7. นำพิมพ์ตัดดินปั้นจากเปลือกหอยแครงลายกลีบดอกไฮเดรนเยียกดลงบนดินปั้น จากนั้น ลอกดินส่วนที่เกินออก 8. ใช้เหล็กแหลมมากดที่กลีบดอก เพื่อให้กลีบดอกไม้นั้นเกิดความงุ้มตกแต่งให้สวยงามและลวดลายตามที่ต้องการ ลายใบไม้สีเงิน 9. นำพิมพ์ตัดดินลายใบไม้ มากดลงบนแผ่นดินปั้นจากเปลือกหอยแครงเสร็จแล้วเสริมก้านใบด้วยลวด จากนั้นวางไว้ให้แห้ง และนำไปพ่นสีสเปรย์สีเงิน ลายดอกยิปซี 10. การทำลายดอกยิปซีจากดินปั้นเปลือกหอยแครงเริ่มจากหยิบดินปั้นเปลือกหอยแครงขนาดเท่าเม็ดถั่วเขียว ปั้นให้ได้มีลักษณะรูปทรงหยดน้ำ จากนั้นใช้กรรไกรบางพิเศษ ตัดบริเวณด้านโค้งนูนของดินปั้นทรงหยดน้ำให้ได้4แฉก และใช้ปากคีมบีบทั้ง4แฉกให้เป็นกลีบดอกยิปซีและใส่เกสรลูกปัดญี่ปุ่นที่เตรียมไว้ตรงกลางดอก 4. ขั้นตอนการประกอบชิ้นงาน เมื่อเตรียมวัสดุได้ครบตามจำนวนที่ต้องการ ให้นำดอกไม้และใบไม้จากดินปั้นเปลือกหอยแครงมาเข้าช่อ โดยเริ่มจากด้านซ้ายหรือด้านขวาของช่อก่อนก็ได้ ในการเข้าช่อดอกไม้นั้น ข้อควรคำนึงถึงคือหลักการจัดดอกไม้ การจัดดอกไม้จะต้องจัดวางดอกไม้แต่ละชนิดให้อยู่เป็นกลุ่มๆของดอกไม้ชนิดนั้นๆ เพื่อให้เกิดความโดดเด่นของชิ้นงาน เมื่อเข้าช่อดอกไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะได้ชิ้นงานที่มีลักษณะรูปทรงคล้ายพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว เพื่อรับกับศีรษะ ซึ่งมีขนาดความยาวประมาณ 20 เซนติเมตร ขั้นตอนสุดท้ายให้ตรวจสอบความเรียบร้อยและความคงทนของชิ้นงาน เท่านี้ท่านก็จะได้เครื่องประดับผมจากดินปั้นเปลือกหอยแครงที่เสร็จสมบูรณ์สวยงาม พร้อมใช้งานในโอกาสต่างๆแล้วครับ